วิเคราะห์บอลวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูล์ฟแฮมป์ตันพบกับ อาร์เซน่อล วันที่ 20 เมษายน 2567 เวลาแข่งขัน 1:30 น.เรทราคาบอล อาร์เซน่อลต่อลูกควบลูกครึ่ง สนามแข่ง Molineux Stadium ผลการพบกันของทั้งสองทีม ในเกมล่าสุด อาร์เซน่อลชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 เมื่อวันที่ 2 เดือนธันวาคม 2023 ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม วูล์ฟแฮมป์ตันเสมอ 2 แพ้ 3 เกม อาร์เซน่อลชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม วูฟของกุนซือแกรี่โอนิลเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดฟอเรสต์2-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเปโดรเนโต ชองริกแนเบลกาดกับแคร็กดอสัน3แข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าโอนิลเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีมาเทอุสคุนย่าออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้วางฮีชานกับปาบลซาราเบียควงคู่สร้างสรรค์โอกาสจากด้านหลังตามสู่ วูฟใช้แผน 3-4-2-1 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม โชเซซา โตติโกเมส แม็กซิมิเลียนคิวแมน ซานติอาโกบูเอโน เนลสันเซเมโด ชาวโกเมส มาริโอเลมินา แมทธิวโดเฮอร์ตี้ วางฮีชาน ปาบลซาราเบีย มาเทอุส คุนย่า มาดูทางฝั่งทีมเยือน อาร์เซน่อลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับบาเยิร์น0-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเยเรียนทิมเบอร์ ซึ่งดิ้งยาวอยู่เดิมเพียงรายอเดียวเท่านั้นคาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีบูกาโยซาก้า ไคฮาแวตกับกาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตาข่ายเหมือนเช่นเคย อาร์เซน่อลใช้แผน 4-3-3 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ดาบิด รายา เบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันแยส ยาคุบ คิวิออร์ มาติน โอเดกา จอร์จินโย ดีแคลนไรท์ บูกาโย ซาก้า ไคฮาแวต กาเบรียล มาติเนลลี่ สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ งานนี้อยู่รองไม่ไหวจริงๆ เพราะทีมเยือนอาร์เซน่อลกับโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นโทฟี่เดียวที่เหลืออยู่ณเวลานี้แน่นอนว่าพวกเขาต้องเน้นโคตรพิเศษ และแค่ 3 คะแนนก็จะไม่พอด้วยซ้ำหากต้องวัดดูเดือดไปถึงประตูได้ เสียในช่วงเข้าวินแม้ฟอร์มช่วงหลังจะไม่ค่อยเอาไหน และพ่ายไป 2 จาก 3 หนท้ายทุกรายการทว่าโมเมนตัมของพวกเขาก็น่าจะสวิงกลับมาได้ในแมตช์นี้เนื่องด้วยเจ้าถิ่นวูฟกับสถานการณ์ลุ้นโควต้าใดๆในลีกไม่เหลือแล้ว แถมผลงานตลอด 4 เกมลีกท้ายก็ไร้ชัยมาครองโดยสิ้นเชิง เสมอ 2 แพ้ 2 และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ 7 ตุงอีกด้วยนอกจากนี้สถิติการพบกันระยะหลังก็มักจะเป็นฝ่ายพ่ายแบบต่อกรไม่ไหวแทบทุกครา ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ทีเด็ดบอลต่อ อาร์เซน่อล ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะ ไม่มีเซียน หน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยว มีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ